สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับรายการ Notebook IT มีเรื่องคุยกันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่กับผมนะครับ AdminPong ที่ในไลฟ์วันนี้อยากจะมาแนะนำนะครับชวนพูดชวนคุยกับโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ๆที่มีความน่าซื้อ หรือว่ามีความสนใจก็จะสลับสับเปลี่ยนไปมานะครับ ระหว่างโน้ตบุ๊กหลากหลายรุ่น หลากหลายแบรนด์ แล้วก็หลากหลายเพศการใช้งาน สำหรับในไลน์นี้นะครับก็จะเป็น ASUS Zenbook 14 ที่ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มแบบพรีเมียมบางเบานะครับ ดีไซน์สวยด้วย สเปคเป็น Intel Core Ultra 200H นะครับ ทั้งตัว Core Ultra 5 แล้วตัว Core Ultra 9 ด้วยนะครับ เบา 1.2 กิโลกรัม เป็นจอ OLED จอทัช 3K 120 Hz ราคาเริ่มต้น 36,990 บาท โอ้ ราคาดีมากเลยนะ ผมไปเห็นมาก็เลยอยากจะมาแนะนำกันนะครับ ระหว่างนี้ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ ชวนพูด ชวนคุยกันได้เหมือนเดิมเลย ก็หวังว่าคอนเทนต์นี้นะครับ จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะเลือกซื้อโน้ตบุ๊กในตอนนี้นะครับ ถ้าผมเองเนี่ยอาจจะพูด ช้าลงหน่อย แล้วก็ อาจจะมีไอขออภัยด้วยนะ ตอนนี้ต่อมทอนซิลอักเสบยังไม่หายดีนะครับ ยังแบบ ระคายเคืองคออยู่แล้วก็คอแสบๆเนาะ แต่ก็อยากจะมาไลฟ์คือไหนๆก็เป็นคนที่ดูโน้ตบุ๊กทุกวันอยู่แล้วอะว่ามันมีรุ่นอะไรใหม่อะไรลดราคาบ้างนะครับ เหมือนเราเจอร้านอาหารอร่อยอะเราอยากจะมาแชร์กันนะ ทั้งแบบคนอยู่ไลฟ์สดก็ได้นะครับ หรือคนจะดูย้อนหลังก็ได้เหมือนกันนะครับ มา พาไปดูกันดีกว่า สำหรับ ASUS Zenbook Series จริงๆก็ไม่ต้องคุยเยอะแล้วเนาะ หลายคนก็น่าจะคุ้นเคย ผมเองก็ใช้อยู่ แต่ว่าใช้เป็นตัว Zenbook Flip นะครับ ก็เป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของตัวพรีเมียม สายทำงาน กับบุคคลทั่วๆไป ถ้าเป็นกลุ่ม Corporate มันก็จะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งอย่างตัว Expert Book นะครับ ตัวเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็น Vivo Book ซึ่งก็มีรุ่นเหมือนกัน อย่างตัว Zenbook 14 เนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ ราคาดี สเปคได้แล้วก็ฟีเจอร์เด่นนะครับ จะมีตัวพวก Zenbook S อีกก็มี Zenbook Pro ก็มี Zenbook Flip ก็มีนะครับ แล้วสเปคเองเนี่ยก็จะทั้งตัวที่เป็น Intel ก็มี AMD ก็มีนะครับ แล้วก็ยุคนี้ก็ต้องพูดถึงว่าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่มของ AI PC ก็มี หรือว่าเป็นขั้นแบบ ขั้นกว่าก็คือเป็นแพลตฟอร์ม Copilot Plus PC ก็มีนะครับ ตัวนี้ Zenbook 14 New Zen with AI เนี่ย with AI นะครับ ก็จะเป็นในกลุ่มของ AI PC ตัวเริ่มต้น เพราะว่าใช้ชิปประมวลผลนะครับ เป็น Intel Core Ultra Series 2 ซึ่งเขาเองเนี่ยจะมีค่า TOPS อยู่ที่ 13 TOPS นะครับ มีแหละ มันอาจจะไม่ได้มีมากมาย แต่ก็รองรับพวกฟีเจอร์ AI พื้นฐานได้ที่ ใช้การประมวลผลภายในเครื่องนะครับ คราวนี้ตัวสีสันค่อยว่ากันแล้วกัน ผมพาดูตัวสเปคภาพรวมก่อนนะครับ ค่อยแวะมาดูตัวพวกฟีเจอร์แล้วก็ดีไซน์ มีอยู่ 2 สเปค 2 ราคาด้วยกันนะ ตัวเริ่มต้นนะครับ 36990 ได้เป็น Core Ultra 5 225H นะครับ ก็เป็นตัวที่ดีแหละ สำหรับผมนะ ถ้าใช้งานทั่วๆไปอ่ะ พอแล้ว เหลือเฟือแล้วนะครับ จริงๆการ์ดจอ on chip เป็น Arc 130T ก็ถือว่าเป็นการ์ดจอ on chip ตัวแรงนะ คือเทียบเท่ากับการ์ดจอ on chip รุ่นก่อนเนี่ย ตัวนี้คือแรงขึ้นเยอะนะ RAM เป็น 16 GB on board นะครับ SSD เป็น 1 TB สำคัญที่ตัวหน้าจอ 14 นิ้ว OLED 3K 2880 คูณ 1800 พิกเซล Refresh Rate 110 Hz Color Gamut DCI-P3 100% Perfect และรองรับการทัชสกรีนได้อีกด้วยนะ ถ้าใครมีเป้าหมายว่าอยากซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ สเปคใหม่ พรีเมียม และจอทัชได้ บางคนสงสัยว่าจอทัชทำไมอ่ะ ในเมื่อมันไม่ได้เป็นแบบ 360 อ่ะ flip ได้ ผมเห็นบางคนเนี่ยก็ใช้การทัชสกรีนเหมือนกันในการ input ข้อมูล อย่างเช่นการแตะหน้าจอยืดขยายอะไรเงี้ย บางทีเดี๋ยวนี้เราใช้ควบคู่กันไปเนาะ เราจะคุ้นเคยกับตัวแท็บเล็ต พิมพ์คีย์บอร์ดไป บางจังหวะเราใช้มือซูมไปก็ได้ หรือว่าในการ present งานก็ได้ ฉะนั้นแล้วถ้าใครมองหาโน้ตบุ๊กพรีเมียมบางเบาจอทัชสเปคใหม่ ในราคาคุ้มค่า ผมว่ารุ่นเนี้ยคือโนหนึ่งเลยนะ ได้ตัว Windows 11 Home นะครับ แล้วก็ Office แท้มาด้วย ประกัน3ปี On Site 1 ปีแรกมีประกันอุบัติเหตุ ถัดมาอีกสเปคหนึ่งนะครับ เป็น Core Ultra 9 285H ราคา 52990 ราคาก็โอ้มากกว่าเป็นหมื่นกว่าบาทแหละ แต่ว่า CPU แรงกว่า การ์ดจอ on chip ก็แรงกว่านะครับแรม 32 มากกว่าด้วยเท่าตัวหนึ่ง ส่วนตัว SSD เป็น1 TB เหมือนกันนะ แต่หน้าจอเนี่ย ผมพยายามหาข้อมูลแล้ว จอทัชเนี่ย เฉพาะรุ่น Core Ultra 5 นะครับ ถ้าเป็นตัว Core Ultra 9 จอไม่ทัชแล้ว <laughs> คือรุ่นถูกได้จอทัช รุ่นราคาแพงกว่าไม่ได้จอทัช ผมก็ทำไมไม่ใส่มาทั้งคู่เลยวะ ซึ่งมันก็แปรผันแหละว่า รุ่นจอทัชเนี่ยจะมีกระจกเนี่ยอีกชั้นหนึ่ง น้ำหนักจริงๆของตัวนี้อยู่ที่ 1.28 กิโลกรัม ส่วนตัวจอไม่ทัชเนี่ย 1.2 กิโลกรัมนะครับ FYI ส่วนตัวเครื่องโดยรวมนะครับ ดีไซน์เนี่ย ผมว่าดูดีแหละนะครับ มีความเป็น ZenBook ยุคใหม่นะครับ มีการใช้วัสดุเป็นเซราลูมิเนียมที่ฝาหลัง ให้ความพรีเมียมแล้วก็แตกต่าง อย่างที่แบรนด์ค่ายอื่นแบรนด์อื่นไม่มีนะครับ สีนี้ชื่อว่า Powder Blue ก็เป็นแบบสีน้ำเงินเข้มๆ ออกเทาๆหน่อยเนาะ มีโลโก้ A ตัวใหญ่ของเขาเนี่ยที่เป็นฉลองครบรอบ 30 ปีนะครับ ผมยังมีเข็มกลัดนี้อยู่เลยนะสวยจริงๆ เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมว่าถ้าแบบเป็นสาวก็ถือว่าเป็นสาวที่เซ็กซี่มากอะหนึ่งคน แล้วก็เป็นสาวที่แบบเซ็กซี่แพงๆอ่ะ อย่างประมาณไหนวะ Ana de Armas ไหม หรือว่า Sydney Sweeney นะครับ หรือเปล่า นี่คนละแบบเลยเนาะ เอาว่ามันดูดีก็แล้วกัน ตัวคีย์บอร์ดขนาดใหญ่มีไฟสีขาวมี number pad ที่ touch pad นะครับ ลำโพงเป็น Harman Kardon นะครับ ระบบเสียงเป็น Dolby Atmos ดูดีเลย ใช้งานดีแน่นอนนะครับ สัมผัสคือทุกชิ้นส่วนนะใช้ทั้งตัว Ceraluminum แล้วก็ใช้เป็นอลูมิเนียมอลลอยที่ตัวเครื่องด้วยนะ ดูดีดูดี เรียกว่าถ้าใครไปเจอตัวจริงผมว่าต้องชื่นชอบกันแหละ เพราะว่ามันถือว่าเป็นงานละเอียดนะ บางคนสงสัยหลายครั้งและถามผมว่า เอ้ยพี่ครับ สเปคมันเหมือนกันเลยเนาะกับ vivobook กับ ZenBook เนี่ยคล้ายๆกันสเปค ดีไซน์ก็แบบบางมาเหมือนกัน ทำไมผมต้องจ่ายแพงกว่าด้วยซื้อ ZenBook เอาเข้าจริงเนี่ย ZenBook เนี่ย เวลาจับพร้อมๆกันเนี่ย ยังไงก็พรีเมียมมากกว่านะครับ ถ้าใคร ใส่ใจเรื่องพวกนั้น หรือว่ามีฟีเจอร์บางอย่างที่มันเด่นกว่าเนี่ย ZenBook ก็น่าซื้อกว่า VivoBook ถ้างบถึงนะ อันนี้พวกความบางความเบานะครับ มี AI Engine ข้างในนู่นนี่นั่น แบตเตอรี่ใช้งานได้นานสุด 18 ชั่วโมงบวก ก็ถือว่าแบตอึดนะครับ พอร์ตเชื่อมต่อครบครัน Thunderbolt 4 USB Type A นะครับ แล้วก็ลำโพงเป็นแบบ Big Sound with Super Linear Speaker ก็คืองานดีอ่ะว่าเถอะนะ เกรดดี มีสีสัน 2 สี Foggy Silver กับ Powder Blue คราวนี้ถ้าซื้อรุ่นตัว Core Ultra 5 เนี่ย จะมีสีเฉพาะ Foggy Silver เท่านั้น สีเงินนะครับ ถ้าซื้อเป็นตัว Core Ultra 9 จะมี 2 สีให้เลือกนะ ซึ่งผมว่าความชอบ เรื่องของตัวสีเนี่ยก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ส่วนตัวผมเนี่ยชอบโน้ตบุ๊กที่มันโทนสว่างหน่อย มันดูแบบสะอาดสะอ้านดี นะครับ สวยอะสวยสวยผมว่าสีนี้มันยิ่งเด่นเลย แล้วก็ไม่ต้องกลัวเลอะกลัวเปื้อนใดๆ ถ้ามันเลอะ คราบสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็เช็ดออกได้ง่ายนะครับ เพราะว่ามันเป็นโลหะ มันไม่ฝังเข้าไปในเนื้อเหมือนพวกพลาสติก ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ นอกเหนือจากตัวดีไซน์และ พาไปดูกัน 18 ชั่วโมง แบตเตอรี่ใช้ได้นานนะครับ CPU อ่ะ Core Ultra 9 มี Intel AI Boost 13 Top ว่ากันไป นะครับ เป็น Intel Evo Edition ด้วย ก็ผ่านแพลตฟอร์มของตัว Intel เองแหละนะครับ แรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนนะจอเป็น OLED 3K 110 Hz P 300% สีดีสีตรงจากโรงงานนะครับระบบเสียงก็เป็น Dolby Atmos เป็นต้นนะครับ เสียงดีแหละทำงานได้เงียบตัวคีย์บอร์ดนะครับอ้อมีปุ่มอีโมจิด้วย Hotkey เฮ้ยผมว่าสำคัญนะยุคเนี้ย จริงๆ ผมเองเนี่ยใช้คีย์บอร์ดแยกเพราะว่ามันมีปุ่มอีโมจิในการกดใช้งานนะคือบางทีเราพิมพ์งานคุยกับเพื่อนคุยกับลูกค้าอะไรเงี้ยอีโมจินี่ผมใช้เยอะนะขอโทษครับอะไรเงี้ยน้ำตาไหลอะไรเงี้ยใช้บ่อยนะแล้วก็ touchpad เป็นรอยนิ้วมือยากด้วยนะครับ การเชื่อมต่อไร้สายก็เป็น Wi-Fi 7 Bluetooth 5.4 ใหม่ล่าสุดเลยดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อที่ตัวเครื่องเองก็ถือว่าดีที่สุดแล้วเหมือนกัน Thunderbolt 4 2 ช่อง Full Function นะครับ USB Type A 1 ช่อง HDMI 1 ช่อง แล้วก็ช่องต่อหูฟัง 1 ช่องนะครับ ถ้าต้องการมากกว่านี้ก็ไปหาตัว USB Type C มาต่อเพิ่มเติมเอา เป็นตัว Hub มีของตัว AI นะครับ ในการใช้งานประชุมอย่างตัว AI Sense เป็นต้น ให้ภาพสวยงามคมชัด เสียงคมชัด ไม่มีเสียงรบกวนแต่อย่างใดเลย เรียกว่าทั้งตัวฮาร์ดแวร์และก็ซอฟต์แวร์คือดี มี IR Camera สแกนใบหน้าด้วยนะ เวลาเข้าใช้งาน Windows แล้วก็มีชัตเตอร์ด้วยในการปิดเปิดเว็บแคมกรณีไม่ใช้นะครับ มีความทนทานแบบ Military Grade นะครับ ตกกระแทก สั่นสะเทือน ความดันความกดอากาศ ความร้อนความชื้นต่างๆด้วยกันแหมเวลาวางคู่กับตัว เรียกว่าผลิตภัณฑ์ของ ZenBook ก็ดูสวยงามดีนะครับ เอ๊คิดถึง Zenfone กันนะ แอบแซวแอบแซวอันนี้เป็นตัวสเปคแบบละเอียดนะครับ ต้องดูฝั่งนี้นะ อันนี้เป็นตัวสเปคปีก่อน อันนี้ตัวสเปคใหม่นะครับ หน้าจอบอกไปแล้วนะครับ ลงแรมอ่ะถ้าแรมเนี่ยตัวที่เป็นCore Ultra 5ได้แรม16 กิกเนาะถามผมผมว่ามันก็พอแหละต่อการใช้งานในวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราใช้งานแบบทั่วๆไปยังไงก็พอ แต่ถ้าวันหนึ่งเราใช้งานหนักๆขึ้นมาเนี่ยแรม16 กิกก็อาจจะไม่พอสำหรับใครบางคน แต่ผมมองภาพรวมว่าราคา 369 ได้ Core Ultra 5 แรม16 กิก SSD 1 เท จอ OLED ทัชได้ คมชัดสวยงามลื่นไหลเนี่ย จุดเนี้ยผมว่ามองข้ามแน่นะ จริงๆขอเชื่อมต่อคีย์บอร์ดการแบตเตอรี่ 75 วัตต์อาวอะแดปเตอร์ 65 วัตต์นะครับ น้ำหนักเห็นไหม จะมีอยู่ 2 เบอร์ด้วยกันก็คือตัวจอกระจก 1.28 แล้วก็จอธรรมดานะครับ 1.2 กิโลกรัม ความบาง 14.9 มิลลิเมตรแหละ อ้าวโอเค อันนี้ก็จะเป็นหน้าเว็บไซต์ของทาง ASUS Store เอง th.store.asus.com นะครับ ก็เป็นหน้าขายของเขาแหละนะฮะ RAM 16 กิก RAM 32 กิกเนี่ยมีให้เลือกอยู่ จะซื้อออนไลน์ของเขาก็ได้ หรือจะซื้อผ่านตัวBanana JIB Advice ได้หมดเลยAdvice เองก็จะเป็นรูปถ่ายจริงนะครับ แบบนี้ ก็ดูโดดเด่นดีอ่ะด้านล่างตัวเครื่องอันเนี้ยหาดูยากนะ ส่วนมากเราจะไม่เห็นแหละบนเว็บ Official เขานะครับ แต่ว่า JIB เขาแกะเครื่องมาถ่ายไงก็เลยเห็นอ้อภายใน bundle เองในกล่องเนี่ยจะมีปากกามาให้ด้วยนะ เพราะว่ามันเป็นจอทัชไง ถือว่าให้มาดีนะ จริงๆ ใช้ไม่ใช้อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าให้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีตัวอะแดปเตอร์ USB Type A แปลงเป็นพอร์ต LAN อะแดปเตอร์ก็เป็นแบบ Type C เลยอะนะครับ แล้วก็เป็นแบบเส้นเดียว ไม่ยุบยับ มี sleeve case ด้วยในการใส่ซองตัวเครื่องแบบหนังสังเคราะห์เอาแล้วกันนะครับ ละเอียดละเอียด อันนี้เป็นตัว Core Ultra 9 นะครับ จะเห็นว่าเห็นไหม ตัวรุ่นนี้จอไม่ทัช ก็เลยไม่ได้แถมปากกามาให้นะครับ นะ โอเค โดยรวมก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันกับASUS Zenbook 14 นะครับ สเปคเป็น Intel Core Ultra 200H Series นะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อโน้ตบุ๊กรุ่นใหม่ที่เป็น AI PC แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบ Advanced น่ะ รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์เลย ผมว่าภาพรวมเนี่ยCore Ultra 5 เนี่ย ราคาดีมากนะ คือต้องบอกก่อนว่ามันเคยราคาแพงกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ทาง ASUS ไทยเนี่ยเขาลดมาแล้ว แต่ก่อนมัน 39,000 อาจจะราคาแบบจะก็โอเคอะแต่พอ 369 ปุ๊บ เอ้ย ราคาดี รอ แต่แล้วก็ถ้ามองตัวที่เป็น Core Ultra 9 529 สำหรับผมนะ ราคาก็ยังแอบสูงอยู่อะอยากให้ลดราคาลงมานิดนึง เพื่อได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อได้ง่ายขึ้น เอาสักสีกลางๆแล้วกันนะครับ ส่วนตัว Core Ultra 7 ไม่มีในออปชันนี้นะครับ ทาง ASUS ไทยไม่ได้เลือกมา เรียกว่าเลือกตัวเริ่มต้นที่เป็น Core Ultra 5 แล้วก็ตัวสุดมาให้เลย และจอทัชย้ำทีหนึ่ง มีเฉพาะตัว Core Ultra 5 Core Ultra 9 ไม่มีนะครับ โอเคสำหรับในไลฟ์วันนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกัน ขอไปจัดการงานอะไรต่างๆก่อนนะครับ ในช่วงนี้เรียกว่าผมเองก็ ตอนนี้ถ่ายงานไม่ได้ เพราะว่าพูดต่อเนื่องมันจะแบบเจ็บคอนะครับ แล้วก็จะไอด้วย ก็เลยเดี๋ยวค่อยทยอยทำก็แล้วกันนะเท่าที่ได้ก่อนรักษาตัวเองก่อนตอนนี้นะครับ เพราะว่าต่อมทอนซิลอักเสบเนี่ยมันไม่ใช่แค่เจ็บคอมันปวดหัวด้วยมันเป็นไข้อ่ะ อารมณ์แบบนี้โดน ติดพิษอ่ะเหมือนในเกมอ่ะ บางวัน บางจังหวะก็มึนๆหัวเหมือนกันนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวรอคอนเทนต์อื่นตามมาเนี่ยมีอีกเพียบเลยหลังข้างหลังผมอีกนะครับมีรอถ่ายข้างหลังผมอีกนะครับ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนด้วยนะครับทุกภาคส่วนด้วย สำหรับใน ไลฟ์วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ช่วงเวลา 3 ทุ่มนะครับ ผมรอลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่ Acer Nitro V16s AI ผมจะได้เปิดนะครับ รอทาง แบรนด์เขา approve อยู่นะครับ โอเคสำหรับใน ไลฟ์วันนี้ไปก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ